ครั้งแรกของค่าย P Nation ค่ายที่ก่อตั้งโดยไซซุปเปอร์สตาร์ดังระดับโลก กับการเดบิวต์บอยแบนด์วงแรก พวกเขาคือบอยแบนด์ที่มาจากรายการ Survival Round ที่จบไปเมื่อกันยายนปีที่แล้วค่ะ ซึ่งผลผลิตของ P Nation จะเป็นอย่างไร จะเท่ จะปังขนาดไหน วันนี้เราจะพาไปรู้จักพวกเขากัน กับน้องใหม่แห่ง P Nation TNX P Nation ค่ายที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและ Energy อันล้นเหลือ ที่เป็นเช่นนี้อาจจะเป็นเพราะประธานค่ายของพวกเขาค่ะ ไซ ซึ่งถ้าใครค่ะได้ดูรายการเราก็จะเห็นได้ว่าไซค่ะเป็นคนที่ดูแลเด็ก train เหมือนลูกเลยค่ะ feel แบบถึงไหนถึงกัน ลูกอยากได้อะไรทำเลยลุยเลย วงไอดอลที่เกิดจาก P Nation อย่างวง TNX นี้จึงเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆค่ะ โดยชื่อวง TNX นี้ก็ย่อมาจากคำว่า The New Six แต่แฟนๆชาวไทยมักจะเรียกกันว่า เทน เอ็กซ์ ค่ะ feel แบบอ่านเร็วๆนะ TNX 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 เทน เอ็กซ์ เออ อะไรแบบนี้ ปัจจุบันนี้ค่ะก็มีชื่อแฟนคลับว่า Thank ค่ะ ที่ย่อมาจาก Together with TNX พวกเขาเดบิวต์อย่างเป็นทางการในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง กับไตเติล Move เพลงที่ฟังแล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆนะคะ beat มันแล้วก็ติดหูสุดๆ ซึ่งนอกจากเพลง Move ค่ะ ก็ยังมีอีกหลายเพลงในอัลบั้มเลยที่สมาชิกในวงค่ะก็ได้มีส่วนร่วมแต่งเพลงเองด้วยโดยสมาชิกของ TNX ค่ะ ก็ประกอบไปด้วยสมาชิกทั้งหมด หก คนที่มาจากรายการเรา ซึ่งจะมี ห้า คนค่ะ ที่เคยเป็นเด็ก train ของ P Nation มาตั้งแต่ก่อนที่จะออกรายการแล้วได้แก่แทฮุน คยองจุน จุนฮยอก ฮยอนซู ซองจุน แล้วก็มีอีกหนึ่งคนค่ะที่ได้มาจากการออดิชั่นรายการเรา นั่นก็คืออึนฮวีค่ะ ซึ่งเด็กๆแต่ละคนขอบอกเลยว่าครบเครื่องมากๆ แต่ละคนจะโดดเด่นเรื่องไหนบ้าง เราจะพามาทำความรู้จักแต่ละคนกันเริ่มที่คนแรก อูคยองจุน เกิดวันที่ สามสิบ สิงหาคม ปี สองพันสอง ตำแหน่งแรปเปอร์ คยองจุนค่ะ บุคคลที่สะกดสายตาใครหลายคนตั้งแต่แรกพบ โดยใบหน้าที่เหมือนหลุดออกมาจากการ์ตูน น้องเป็นคนเกาหลีค่ะ แต่เติบโตที่ออสเตรเลีย อยู่ที่นั่นจนถึงอายุ สิบห้า ปีก็ย้ายกลับมาที่เกาหลี โดยตอนเด็กๆค่ะ คยองจุนก็มีความฝันว่าอยากจะเป็นหมอผ่าตัดแต่พอมาเกาหลีปุ๊บความหล่อของเขาก็สร้างเรื่อง เขาถูกแมวมองชวนตามท้องถนนถึง สิบสอง ครั้ง จากนั้นความฝันก็เปลี่ยน น้องพบเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ในตัว และก็เริ่มมีความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องเคป๊อป ซึ่งในที่สุดค่ะน้องก็ได้มาเป็นเด็กฝึกของ P Nation แต่เห็นอย่างนี้ต้องบอกเลยว่าก่อนจะเดบิวต์น้องเป็นคนที่ค่อนข้างขี้อายค่ะ แล้วก็เก็บตัวมากๆ โดยช่วงที่เป็นเด็กฝึกประธานไซก็บอกว่าเขาเป็นแรปเปอร์ที่เอาแต่แรปก้มหน้าตลอด จนกระทั่งเข้าร่วมรายการเราเนี่ยแหละค่ะที่กำแพงก็ค่อยๆพังลงจนเหมือนเป็นคนใหม่ เพราะในแต่ละ step น้องก็มีพัฒนาการเรื่อยๆ โดยเฉพาะการแสดงสีหน้า จนไซชมว่านี่ไม่ใช่คยองจุนที่เคยรู้จัก และแน่นอนว่าปัจจุบันค่ะ คริสมาของเขาก็แรงมาก แรงจนต้องขอขึ้นคำเตือนเลยว่า ระวังจะโดนผู้ชายคนนี้ตกโดยไม่รู้ตัว สอง เชแทฮุน เกิดวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันสอง ตำแหน่ง Leader Main Dancer และก็ Vocal แทฮุน leader ของ TNX เจ้าของฉายา leader มักเน่ เพราะว่าชอบโดนน้องๆแกล้งอยู่เป็นประจำค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ใครต่อหลายคนก็ยกย่องว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กดีมาก น้องมีอีกฉายาก็คือเด็กดีประจำรายการเรา เพราะมารยาทดีมาก มีแต่คนชมว่าเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน เคยถูกประเมินทัศนคติแล้วได้คะแนนสูงสุดในบรรดาเด็กฝึกหัดด้วยนะคะ โดยก่อนจะเดบิวต์ค่ะ แทฮุนก็เคยเป็นเด็กฝึกจาก Black Label มาก่อน จากนั้นค่ะก็มาเป็นเด็กฝึกของ P Nation แล้วก็เข้าแข่งขันในรายการเรา ในรายการค่ะน้องโดดเด่นในเรื่องของการเต้นมากๆโดยเฉพาะเพลงชิปจอมมันเนี่ย เจ วาย พี ก็ชมด้วยนะคะว่าโดดเด่นที่สุดเลย และในเพลงอึรุรองก็เป๊ะและปังไม่แพ้กันค่ะ และนอกจากเรื่องเต้นแล้วแทฮุนก็ยังสามารถออกแบบท่าเต้นได้ด้วยนะคะ อย่างเพลง หนึ่งร้อยแปดสิบ Second เนี่ย แทฮุนก็เป็นคนคิดท่าเต้นท่อน pre-hook ด้วย สุดยอดไปเลย เรียกว่า leader คนนี้เก่งจริงๆ สาม จางฮยอนซู เกิดวันที่ สิบหก กันยายน ปี สองพันสาม ตำแหน่ง vocal และก็ dance ฮยอนซู เด็กหนุ่มเจ้าของฉายาเทพบุตรชาวไร่ เนื่องจากน้องเป็นคนต่างจังหวัด ซึ่งก็คือเมืองซังจู จังหวัดคยองซังเหนือค่ะ ก็เลยทำให้น้องค่ะเป็นคนที่ชอบภูเขาและทุ่งนามากกว่าสนามเด็กเล่น แล้วก็เคยช่วยที่บ้านทำไร่ด้วย ซึ่งในเวลาต่อมาน้องก็ได้เป็นเด็กฝึกของ P Nation ช่วงนั้นค่ะน้องต้องนั่งรถบัสวันละสี่ชั่วโมงไปกับระหว่างซังจูกับโซล ซึ่งในส่วนความสามารถนั้นฮยอนซูก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำได้ดีทั้งเรื่องร้อง เต้น แรป stage ของฮยอนซูที่พูดถึงกันเยอะมากในด้านการโชว์ vocal ก็คือ Run Devil Run ค่ะ ตอนนั้นน้องก็โชว์ high note ที่น่าประทับใจมากๆ และนอกจากนั้นค่ะ ในส่วนของการแรปประธานไซก็บอกว่าน้องเนี่ยแรปและมีเอกลักษณ์มากๆ เรียกว่าเป็นคนที่ครบเครื่องจริงๆเลยค่ะ สี่ จุนฮยอก เกิดวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปี สองพันสี่ ตำแหน่ง Main Vocal และก็แรปเปอร์ จุนฮยอกค่ะ อีกหนึ่ง all rounder ของวง ผู้ที่บอกตัวเองว่าเป็นคนสี่มิติ ช่วงวัยเด็กค่ะ ตอนอายุประมาณ สิบสาม ปี เขาก็เคยไปเรียนอยู่ที่ฟิลิปปินส์ด้วยนะคะ ซึ่งตอนที่อยู่ฟิลิปปินส์นั้นค่ะ ก็มีโอกาสได้ประกวดร้องเพลง ก็เลยรู้ตัวว่าชอบทางด้านนี้ เลยมีความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องตั้งแต่นั้นมา และสุดท้ายค่ะก็ได้มาเป็นเด็กฝึกที่ P Nation จากนั้นก็เข้าแข่งขันรายการลาว ซึ่งในรายการต้องบอกว่าน้องเป็นคนที่ได้รับคำชมเยอะมาก ถูกยกย่องให้เป็น เอส ของรายการเลยแหละค่ะ เพราะเป็นคนที่ครบเครื่อง โดยเฉพาะด้านการร้องอันนี้ต้องบอกว่าน้องร้องเพลงเพราะมาก ร้องดีจนได้รับคำชมอยู่เสมอ โดยเฉพาะเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่โชว์ high note ก็คือประทับใจสุดๆ จนหาข้อด้อยไม่เจอเลยล่ะค่ะ ส่งผลให้ตลอดการแข่งขัน จุนฮยอกก็อยู่top ห้า มาโดยตลอด นอกจากนี้ค่ะ เรื่องของการแรปจุนฮยอกก็เป็นอีกคนที่แรปดุเดือดมาก ก็คือทำได้เกือบหมดทุกอย่างอีกคนหนึ่งเลยค่ะ สมกับเป็น เอส จริงๆ ห้า อึนฮวี เกิดวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ ตำแหน่งโปรดิวเซอร์และ main rapper อึนฮวีค่ะ หนุ่มโปรดิวเซอร์ที่แรปปังมากๆ แรปทีไฟลุกไปเลย น้องเป็นสมาชิกคนเดียวในวงที่มาจากการเป็นเด็กฝึกอิสระ และก็ไม่เคย train กับค่ายไหนมาก่อน เห็นอีกทีก็คือรายการลาวเลย และก็ได้มาอยู่ P Nation ในภายหลัง ชีวิตในวัยเด็กของอึนฮวีค่ะ เริ่มต้นมาจากการเป็นนักกีฬาสกี ซึ่งทักษะกีฬาของเขาค่ะไม่ธรรมดา เพราะเขาเป็นถึงนักกีฬาเยาวชนระดับท็อปที่กวาดรางวัลมามากมาย น้องเป็นนักกีฬาประมาณ สิบ ปีค่ะ แต่แล้วก็มีเหตุให้ต้องเลิกไป เขารู้สึกเคว้งคว้างก็เลยหันมาทางดนตรีแทน โดยเริ่มจากการเอาเงินเก็บของตัวเองมาซื้ออุปกรณ์ทำเพลงทีละชิ้นทีละชิ้น และหัดเรียนรู้การแต่งเพลงด้วยตนเอง ทุกๆวันค่ะ น้องจะใช้เวลาไปกับการแต่งเพลงมากถึง สิบห้า ชั่วโมง ซึ่งหลังจากที่ฝึกแต่งเพลงได้ประมาณ สอง ปี ในที่สุดน้องก็สามารถแต่งเพลงได้อย่างมืออาชีพ ซึ่งในรายการราวค่ะ อึนฮวีก็ทำเพลงโชว์ในรายการมากถึง ห้า เพลง แต่ละเพลงก็ได้รับคำชมจากเพื่อนๆว่าเป็นคนที่แต่ง track เพลงได้ดีที่สุด รวมถึงปาร์คจินยองพีดีดิม แล้วก็ไซเองเนี่ยก็ประทับใจในผลงานของเขาด้วย จนอยากจะซื้อเพลงต่อจากเขาเลยแหละค่ะ และแน่นอนด้วยผลงาน produce มืออาชีพแบบนี้ก็เลยส่งผลให้ในอัลบั้มเดบิวต์นี้ค่ะ อึนฮวีก็มีส่วนร่วมแต่งเพลงถึง สอง เพลง แบบทำเองหมดทุกอย่างทั้งเขียนเนื้อ compose และก็ arrange ค่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเพชรเม็ดงามของวงการ เคป๊อปอีกหนึ่งคนเลยล่ะค่ะ และในที่สุดก็มาถึงคนสุดท้าย มังเน่ของวง โอซองจุน เกิดวันที่ สามสิบ สิงหาคม ปี สองพันห้า ก็คือเกิดวันเดียวกับคยองจุนเลยนะคะ ก็วันเกิดเมื่อไหร่นะ ก็ hap ทีเดียวเลย สองคน เจ๋งนะ <laughs> ตำแหน่งค่ะ มักเน่ แล้วก็ vocal ซองจุน ถึงจะเป็นน้องเล็ก แต่เป็นเด็กที่มีภาวะผู้นำสูงมาก ในขณะที่แทฮุนคือ leader มักเน่ แน่นอนว่าสำหรับซองจุนก็คือตรงกันข้ามเลยค่ะ เพราะเขามีฉายาว่าพี่ใหญ่ของ TNX และอีกหนึ่งฉายาก็คือ Boss Baby เพราะทำตัวเหมือนพี่ใหญ่เลย เป็นมักเน่แต่คอยดูแลและช่วยเหลือพี่ๆได้ดีมากๆ สำหรับเส้นทางการเป็นไอดอลของน้องนั้นค่ะ น้องเข้ามาเป็นเด็กฝึกที่ P Nation ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า โดยเป็นเด็กฝึกคนเดียวที่ถูกเลือกให้เข้ามาในค่าย P Nation ในตอนนั้น น้องก็เลยย้ายจากอุนซานแล้วก็มาอยู่ที่โซล เสน่ห์ของซองจุนนั้นค่ะ นอกจากจะมีไฟเสน่ห์แล้ว ทักษะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็ดีมากๆ ยกตัวอย่างตอนเข้าแข่งขันรายการรอบคัดเลือก น้องก็ได้มาโชว์ทักษะการดับเทียนด้วย เขาเรียกว่าอะไรอะอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ ไอ้แท่นๆนั้นน่ะ แต่ปรากฏว่าน้องกลับพลาดปาดเทียนหักไปด้วยจ้า แต่ถึงกระนั้นก็สามารถควบคุมสีหน้าได้ดีมากๆ จนปักจินยองพีนีนิมคิดว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของการแสดง <laughs> น่ารักมากนะคะ นอกจากนี้ค่ะ อีกหนึ่งเสน่ห์ของน้องก็คือเสียงร้องนั่นเอง น้องมีเสียงร้องที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์มากๆ เสียงหวานปานน้ำผึ้งเดือนห้า พูดแล้วเดี๋ยวหาว่าโม้ไปชมกันค่ะ
I can call it love, my baby. 나도 몰래 찾아오는 설레임에 You can call it love. 망설이지 마. And I say The way I breathe you in is the texture of your skin. I wanna wrap my arms around you, baby, never let you go.
เป็นไงคะเสียงใสสมคำล่ำลือจริงๆ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็เป็นการแนะนำวงใหม่ TNX แบบคร่าวๆ ก็เป็นอีกหนึ่งวงค่ะที่มีความสามารถหลากหลายมากๆ ก็หวังว่าทุกคนค่ะจะโดนตกไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ